ตั้งตรงไหนที่มันไม่ย้อนแย้ง
ย้อนทุกมุมเลย
นี่ทางนี้ เดี๋ยวค่ะมื้อเช้า
เป็นกับข้าวจากตลาด
กับข้าวแค่นี้นะคะตลาดนะคะไม่ได้ทำนะ
เมื่อวานเราไปตลาดกัน
ขาหมูนี่ไข่ปลานะคะ
นี่นะฮะป้าที่บ้านกินขาหมูพี่เสือกินนะไข่ปลานะฮะความชอบนะคนละอย่างกันก็ลงตัวพอดีนะเช้านี้นะคุณผู้ชมนะ
นะ ขาหมู ข้าวไม่นานหรอกแป๊บเดียว โอ้ยนี่ย่าชี้เปิดเนี่ยวเลย
1 2 3จะชิคกินก่อนนะฮะ เพราะว่าป้าที่บ้านไป
ซักผ้า
ซักผ้ามานะฮะ พี่เสือก็เหมือนเดิมนะฮะสายหน่อยนะครับ
ซักผ้า ไม่มีอะไรว่า นานๆไม่ได้กินได้กินขาหมู
เกือบซื้อแล้วเมื่อวานน่ะ
ซื้ออะไร
เกือบขาหมูนี่แหละตอนที่ป้าที่บ้านซื้อแล้วก็เดินไปอีกทางหนึ่งใช่ไหมเสือเดินไปกับปุ๊ ก็กำลังจะเดินไปร้านขาหมูเหมือนกันแต่เผอิญมองเห็นไข่ปลาก่อน มันไม่ค่อยกรอบนะเอาจริงๆนะถั่วเนี้ยคุณผู้ชมมันไม่ค่อยกรอบ
มันเหนียวเนาะค่อยว่ามันเหนียว
มันจะออกเหนียวเหนียวนุ่มๆนะฮะ แต่คาดว่าตำคงจะอร่อยแต่กินอย่างเงี้ยไม่อร่อย
แต่ลุงบอกว่าตำส้มอร่อย
ถ้าเอาไปตำน่าจะอร่อย เมื่อวานแล้วกี่คลิป8
แค่ นะ
ใช่ไหม
ประมาณนี้ ไม่7ก็8
น่าจะได้พอๆกัน7 หรือ 8เพราะลุงกับป้าไม่อยู่ เห็นลุงขึ้นไป กราบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้าน
ค่อยคิดว่าจะได้ไปแล้วได้ยินแต่ในตำนาน
กกอก ชาวบ้านกกอกให้ความเคารพนับถือศรัทธานะครับ หลวงปู่ลิ้มนะฮะ ผู้ที่ นะไปสร้างวัดถ้ำผาเอกนะอยู่บนภูเขานะบ้านกกอก
แสดงว่า นานแล้วนะชั่วยุคเลยนะ มันมีคนอยู่เนี่ย อ้าวแล้วใครดูแล
บางช่วงก็มีพระไปอยู่บางช่วงก็ไม่มี ต้องเป็นพระที่แบบสายปฏิบัติจริงๆ
เมื่อวานเนี่ย ตอนคลิปเดินไปครั้งแรกอะ เขาก็ใจถ่ายนะถ่ายให้ลุงเดินรีบไปแล้วค่อยวิ่งตามลุง นะ
ตอนแรกก็จะมีเสือมีป้าไทยบ้านไปด้วยเนาะนะฮะ
ปุ๊
ปุ๊กก็จะไปด้วยนะแต่เผอิญว่า ลุงเอารถปิกอัพไปนะครับเขาเอาตู้เย็นไปซ่อม
อืม อืม
ก็เลยทำให้ ไปคนได้ไม่กี่คนนะฮะ ก็เลยไม่ได้ไปนะครับ คนที่ขึ้นไปกับลุงอ่ะเป็นแฟนของแอดมินแอนนะครับ แอดมินแอนแล้วก็ใครนะชาวบ้านอีกคนหนึ่งเนาะ
อืม
นะครับ ร่วมเดินทางขึ้นไปเนาะนะครับ
ไปสามคน
ไป3 คน กลับจากสี่กอ <laughs> ไม่น่าแหลม กลับจากสี่กอลุงกับป้าก็แวะไปบ้าน ปู่พองย่าพานะครับ
มันไม่ได้กลัว
ไปกราบ
นะ
ขอพร
มันไม่ได้กลัวเราเลยนะแหมมันไม่ได้ มันตัวเท่านี้มันเข้านั่นได้นะ
ขอได้ ขอพรก่อนวันแม่แล้วก็วัน ไปฟังคำตัดสินนะเพราะว่าวันที่12ลุงก็คงจะไม่มีเวลาไปนะ เลยแวะไปหาย่าพาก่อน ส่วนพวกเราก็เดินทางนะฮะวันที่12นะครับ เหมือนกันนะครับ ป้าที่บ้านนี่ไปยังไง
ไปพี่นวัด
ไปกับบ้าน ปุ๊บไปกับพี่นวัดนะฮะ ที่เสือก็ไปกับแอนแฟมิลี่นะครับ แล้วก็แม่ดาเนี่ย
เจ๊กว่าจะไปด้วย
เขาจะไปก่อนใช่ไหม
เขาจะไปนู่น
เขาจะไปทางกกอก
เออ
นะจะกลับบ้านก่อนแล้วก็ไปพร้อมกับ
ลูก
ลูกหลานทางโน้นนะครับเพื่อนๆทางโน้นไปนะอาจจะมีพวก
วิวเด๋อไปก็ได้
วิวเตอร์แล้วก็
อืม
ใครนะเจ้ยอะไรเงี้ยนะครับ
อืมอืม
คือทีม YouTube ที่อยู่คือทางกกอกทางกกตูมเนี่ยก็คงจะไปด้วยเหมือนกันนะหลายคนนะครับ พี่เสือก็จองโรงแรมแล้วนะครับ2 ห้องนะ นอนคนเดียว1 ห้อง แอนกับ
หมด
ยายสมอนนอนอีก1 ห้องนะครับ ตอนแรกว่าจะไปนอนโรงแรมที่เคยนอนนะครับ ที่ตาชาญเคยเจอผีหลอกนะ แต่เปลี่ยนใจแล้วนะฮะ ไปนอนที่นะดีกว่านะครับแพงขึ้นมาหน่อยนะฮะแต่ว่า สะอาดปลอดภัยแล้วก็ ไม่ต้องกังวล
ไหนจองตรงไหน จองไหน
ฮะ
จองอะไรไหน
เจ้าอันใหม่
เหรอ
อันนี้จะ ดูดีแล้วก็สวยสไตล์อิตาลี
ไกลไหม
ไม่ไกล แป๊บเดียวจากศาลเนี่ยประมาณสัก5 นาที
เดินมานะ
เดินไม่ได้
เหรอ
เดินได้
ป้าในบ้านเนี่ย
ก็น่าจะร้อนเหนื่อย
ป้าในบ้านเคยจำความได้ ตอนสมัยที่ลุงขึ้นศาลอย่างนี้แหละ
ใหม่ๆเมื่อก่อน
ค่อยยังไม่ทันออกจากกกอกเลยเสือไล่สวนเด็ดตี 5
เตรียมเดินทาง
อืม
แล้วก็ไลฟ์ตั้งแต่ออกจากกกอกไปจนถึงมุกดาหาร
อืม
เมื่อก่อนไม่ค่อยทำคลิปนะ
ตอนนั้น YouTube เยอะเนาะ สนุก
คือทำคลิปอะมันลงช้ามันลงไม่ทันนะครับ
มากัน
ก็เน้นไลฟ์ ไลฟ์แล้วไลฟ์อีกไลฟ์
เยอะ เสือเป็นชาเสือไม่ได้กินนู่นไปที่บ้านกินโกโก้กินกาแฟกินนู่นกินนี่
อ๋อก่อนขึ้นไลฟ์อ่ะกินโกโก้กินกาแฟกินขนมปังงี้เหรอ
แต่วันไหนไม่ได้กินนะมันจะหิว
ก็อย่าลืมนะ FC นะ เข้าไปชมคลิปไปชมไลฟ์สดนะโดยเฉพาะเวลาไลฟ์สดเนาะ นะเราจะได้ยินคำพูดของ FC ที่บอกว่ากระโดดเป็นกบนะฮะ ตั้งแต่ยุคสมัยไหนแล้วที่เราไลฟ์สดพร้อมๆกันนะเวลาไปมุกดาหารเนี่ย ทุกท่านก็กระโดดเป็นกบกระโดดเป็นกบนะให้บรรยากาศแบบนั้นมากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะเข้ามาดูกันเยอะๆนะฮะแล้วก็กระโดดไปทุกช่องนะ แต่เหมือนเดิมนะ อยู่แป๊บหนึ่งนะอย่างน้อยสัก5 นาทีก่อนนะครับ
น้ำยาก็หอมเหมือนกันนะแต่มันหอมอีกอย่างหนึ่ง ฮะ น้ำยาซักผ้า
ทำไมนะ
น้ำยาซักผ้า มันจะหอมอีกอย่าง FC เสือเอาน้ำในห้องน้ำกิน
ลืม เมื่อคืนแช่ไว้ว่าจะกินก่อนนอนแล้วลืมหลับไปก่อน
คนอะไรกินน้ำโอ้โหเป็นวุ้นเลยอ่ะ
ตื่นมาอ้าว ลืมไปเลยว่าจะกินน้ำ ที่แช่ไว้ในช่องฟรีซว่าจะแช่แค่5 นาทีก็นั่นแหละลืมไปถึงเช้า อิ่มแล้ว ขอบคุณที่รับชมคลิปให้กำลังใจพวกเรานะครับ สำคัญเลยนะฮะย้ำเหมือนเดิม ชมคลิปอย่างน้อย5 นาทีแล้วก็ติดด่าน
วันนี้เราจะเปิดหลังบ้านไว้ประมาณสัก
สวัสดีครับ
ครึ่งชั่วโมง
อะไรนะ
จะเปิดหลังบ้านไว้ให้แดดมัน
เหรอ
ตากผ้าไว้เนี่ย